สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับร้าน Beat Bike Shop ร้านเรารับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับ ร้าน Beat Bike Shop ตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลอง2ซอย19นะครับ ติดกับโลตัสคลอง2วันนี้ผมจะพามาชม Kawasaki Z900 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว SE Special นะครับ ABS ปี 2017 สีน้ำเงิน หล่อคันนี้โครงน้ำเงินเท่มากๆเลยนะครับ รถสภาพนางฟ้านะครับ ไม่มีล้มไม่มีชน ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพสวยใสมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมว่า Kawasaki Z900 คันนี้วิ่งมากี่โลแล้วไปชมกัน วิ่งมา 7,374 กิโลนะครับ ถือว่าน้อยมากๆ ไมล์แท้นะครับ ไม่มีการกอไมล์รับประกัน เดี๋ยวผมจะพามาชมต่อเลยว่า Kawasaki Z900 คันนี้ สภาพเป็นยังไงมาบ้าง ไปชมกัน จานเบรกหน้าไม่มีเส้นไม่มีรอย สวยครับ ดอกยางหน้าเต็มครับ รถสภาพแฟริ่งสวยนะครับ ไม่มีแตก สีเดิมโรงงานทั้งคันเลยนะครับ สภาพเครื่องแข็งไม่มีรอยไม่มีแกะนะครับ เดิมจากโรงงาน สภาพใสมากๆ จานเบรกหลังไม่มีเส้นไม่มีรอย สวยครับ ดอกยางหลังเต็มครับ สภาพ Z900 คันนี้หล่อมากๆเลยนะครับ โซ่สเตอร์สะอาดสวยครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมว่า Z900 คันนี้ได้เพิ่มของแต่งอะไรมาบ้าง ไปชมกัน การหม้อน้ำแต่งครับ มาพร้อมกับฝาอุดน็อตนะครับ เป็นสีแบบแต่งครับ มาพร้อมกับท่อ Akrapovic แบบ slip-on นะครับ ลั่นๆ แต่งครับ เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงเครื่อง Z900 จะเป็นยังไงบ้าง ไปฟังกันสำหรับ Z900 คันนี้เสียงเครื่องปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงท่อ Akrapovic ว่าจะดังเพราะแบบไหนไปฟังกัน เสียงท่อแบบลั่นๆเลยนะครับ สำหรับ Z900 คันนี้ระบบไฟติดทุกจุดนะครับ แต่ไฟเลี้ยว ไฟผ่าหมาก ไฟสูงไฟต่ำระบบไฟติดทุกจุดนะครับ สำหรับ Kawasaki Z900 ตัว Special ABS ปี 2017 สีน้ำเงินเท่คันนี้ ร้านบีทไบค์ช็อปได้ตั้งราคาอยู่ที่ 269,000 บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ ร้านบีทไบค์ช็อปโปรลดสุดประเทศ ฟรีค่าจัด ฟรีโอน ฟรีประกัน ส่งฟรีทั่วประเทศ ลดจากหน้าป้าย 10,000 บาท ถึง 60,000 บาททุกคันในร้าน รับประกันเครื่องระบบไฟ 1 เดือนเต็ม รีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับเพจ บีทไบค์ช็อปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ